EP สอง fibonacci ใช้งานกับ Scouter จากวิดีโอแรกที่เราจะเห็นว่าการใช้งานของ Scouter สำคัญต่อการใช้ fibonacci fibonacci จะมีผลดีไม่ดีหรือความแม่นยำอยู่ที่ Scouter สมมติว่าตลาดลงมาแล้วเราต้องการหาพื้นที่ sell สิ่งที่เราหาได้คือ จับสูงลงต่ำเพื่อหาตำแหน่งของ fibonacci และ Scouter อยู่ข้างบนยืนยันได้เลยว่าตำแหน่งนี้สามารถใช้งานได้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ สมมุติว่าเราจับ fibonacci ต่ำขึ้นสูงแบบที่เราดูในวิดีโอที่ หนึ่ง เราจะเห็นว่าถ้าตลาดกำลังลงมาแล้ว Scouter ไม่มีการตัดขึ้น แสดงว่าตรงนี้ใช้งานไม่ได้ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าการใช้ fibonacci เนี่ยมันต้องมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้น หมายความว่าถ้าแท่งกำลังเป็นสีแดงเราจะไม่เล่นนะครับ จนกว่าแท่งจะเป็นสีเขียว นี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่งในการดู fibonacci ว่าเอ้ย fibonacci นี้ใช้งานได้หรือเปล่า อย่างเช่นตลาดปัจจุบันนี้นะครับ ตลาดปัจจุบันนี้เราทำการตีสูงลงต่ำเพื่อหาตำแหน่ง fibonacci นะครับ เราจะเห็นว่าตลาดขึ้นมาเจอตำแหน่ง fibonacci แล้วยืนยันด้วย fibonacci fan คือการดึงสูงลงต่ำเพื่อยืนยันตำแหน่งการขาย ตอนนี้เราได้ตำแหน่งการขายเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เรากำลังรอคือรอให้ Scouter มีการตัดกันลง เพื่อยืนยันว่าตลาดนี้กำลังจะลง โอเคครับ เราจะเห็นว่าตลาดทำการพุ่งต่อนะครับ เกิดจาก Scouter ไม่ยอมตัดลงนะครับ หรือแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดง นี่คือหลักการสำคัญที่จะเช็คให้รู้ว่าตลาดเนี่ยสมควรที่จะเข้าตาม fibonacci หรือเปล่านะฮะ อย่างนั้นมันอยู่ในพื้นที่ fibonacci จริงนะ แต่ตลาดยังขึ้นต่อได้นะครับ เหตุผลก็คือแรงซื้อยังไม่หมดนะครับ อย่างนั้นพอเราเห็นว่าตลาดขึ้นมาถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ขึ้นมาถึงตำแหน่งที่ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สาม มันจะกลับมาที่ตำแหน่งที่หนึ่งแล้วก็ไปต่อใช่ไหมครับ โดยพื้นฐาน อย่างนั้นมันจะขึ้นไปสู้กับ fibonacci ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ คือ fibonacci นี้นะครับ เราจะเห็นว่ากราฟที่น่าจะใช้ได้คือกราฟนี้ อย่างนั้นส่วนของตลาดเนี่ยจะมีการดีดขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ Scouter มีการตัดกันลงก็น่าจะ sell ได้ประมาณนี้ อย่างนั้นสิ่งที่สำคัญในการตี fibonacci เนี่ยไม่ใช่แค่ตรงไหนกับตรงไหนนะ คือ fibonacci เนี่ยมันไม่ใช่การ predict หรือการทำนายอนาคต แต่การคาดหวังว่าเมื่อไรที่ตลาดดีดขึ้นมา มาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ไปต่อ มันก็ต้องลง การคาดหวังต้องเกิดจากที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เกิดขึ้นไปแล้วก็คือถ้าตลาดขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วตลาดไม่ทำไฮ ไม่ทำไฮหมายความว่าตลาดหยุดทำแท่งสีเขียวต่อ ตลาดหยุดดีดขึ้น และกลายเป็นแท่งสีแดงนั่นแหละคือตลาดกำลังลง ไปดูต่อ อี พี ที่สามนะครับ อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะครับ